อั่น หมอลำเสียงดีดีค่ะ <laughs> นี่จ้ะ
เสียงคนลี ทุกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา น้องมีมีสตังค์
มื้อนี้มาเที่ยวตลาดเด้อค่ะพี่น้อง ตลาดเช้ามื้อนี้วันพระใกล้ดอก อั่น มาซื้อพวงมาลัยค่ะ มาเลาะหาเบิ่งกับข้าว ตลาดเช้า ตลาดสดคำเขื่อนแก้วค่ะ มาพ้อ
อุดร
อั่นหมอลำเสียงดีดีค่ะ <laughs> นี่จ้ะ
เสียงคนลี ทุกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา น้องมีมีสตังค์เขาบ่ฮู้
เสียงเลาดีดีค่ะ
อีหยัง ก็พากันเบาไป
อันนี้ตลาดสดคำเขื่อนแก้วเด้อค่ะ ยามมื้อเช้า
หันมาฟังตัวฉันและสิมาเล่าเรื่องเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ ยันความลำบากเข้าป่ามันเพ่งไป จักสิเฮ็ดจังใด พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
ตลาดสดมาก็ อั่น มาแวะร้านปาท่องโก๋ค่ะ ซื้อไปให้ลูก ไปค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ไปหาลูกก่อนจ้ะ มื้อนี้น้องไข่มุกสิตื่นไปโรงเรียนจ้ะ เดี๋ยวบ่ทัน มาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาถึงก็มาเจอน้องปุนปันเลยบัดนี้
ไทยเป็น
ตื่นแล
ย่ายย่าย้มันเบิ่งเนี่ย
วตื่นแล้ว ผมตื่นแล้วครับ
เอาไปย่ายมันเบิ่ง
สวัสดีครับก่อน ครับครับ โอเค โอเค โอเค